ลัคนาราศีมีนปี 2565 จะเป็นเช่นไรไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีทุกท่านและชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ขอต้อนรับ channel สู่อาจารย์เกตเทวาครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับช่วงนี้เป็นเทศกาลปีใหม่ครับ ก็ขอ Happy New Year ท่านผู้ฟังทุกท่านทั่วไทยและทั่วโลกเลยนะครับ และในนามอาจารย์เกตเทวาครับ ก็ขออวยพรนะครับว่าปรารถนาเงินทองกองท่วมฟ้าทำการค้าร่ำรวยไปสวยสมมียศศักดิ์รักใครไข้พิลมขอให้กลมเกลียวกันและมั่นคงสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปเฮงๆรวยๆนะครับแล้วก่อนไปรับชมครับ ก็แนะนำนะครับให้กดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์ไปยังโลกโซเชียลของท่านด้วย เพราะจะเหมือนมีอาจารย์เกตเทวาเป็นเลขาส่วนตัวครับ ส่งให้ฟังก่อน รู้ก่อนก็รวยก่อนครับ มีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนครับ เพราะนั้นดีแบบนี้ติดตามได้เลยนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ชาวลัคนาราศีมีนในปี 2564 ที่ผ่านมาครับ เรียกได้ว่า อุปสรรค ขวางนะครับ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเงินทองล่อยหลอนะครับ ไม่ค่อยสมหวังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่าครับ บางคนมีเกณฑ์ตกงานนะครับโอ้บอกเลยนะครับเพราะช่วงที่ผ่านมาดาวพฤหัสบดีนะครับ ดาวแห่งความสุขความสำเร็จเป็นดาวประจำตัวเราและงานเรานะครับ ไปโคจรอยู่ในเรือนวินาศครับ โอ้โหเหน็ดเหนื่อยกันเลยใช่ไหมครับ แต่ก็ต้องบอกข่าวดีนะครับเพราะปีนี้ดาวพฤหัสบดีจะย้ายแล้วนะครับ และจะมาทับลัคนาราศีเกิดเราด้วย โดดเด่นอย่างแน่นอนนะครับ ตรงนี้แต่เราจะมาเรียงไทม์ไลน์กันเลยนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก่อนนะครับ ก็ต้องบอกครับว่าดาวราหูนะครับ ย้ายมาราศีเมษนะครับ วันที่ 30 มีนา 65 ครับและอยู่ไปทั้งปีเลยนะครับ ตรงนี้ ซึ่งราหูมาจากภพวินาศนะครับ ไปสู่เรือนกระดุมพระการเงินครับ แต่ได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาราชินี ไม่ต้องซื้อหาก็มาเองอันนี้รับรองครับมีเฮแน่นอนครับ และต่อเนื่องกันมาเลยนะครับ ดาวพฤหัสบดีครับ ย้ายนะครับวันที่ 8 เมษายนครับอยู่ไป1 ปีเต็มๆตรงนี้เลยนะครับ เรียกว่าดาวพฤหัสมาจะพบกัมมะตนุครับในทางโหราศาสตร์นะครับ แล้วก็ตนุตนุครับเป็นเกษตราธิบดีครับที่แปลว่าตั้งตัวตั้งมั่นมั่นคงอย่างแน่นอนครับ แล้วก็ฝากนะครับมีเรื่องที่อยากจะเตือนนะครับอาจจะได้เพื่อความไม่ประมาทครับ ช่วงวันที่ 4 เมษายนครับถึงวันที่ 7 มิถุนายนเลยครับประมาณ 2 เดือนนะครับ ดาวพุธจะมาโคจรร่วมพระราหูครับพุธอันธพาลวิวาทราหูคู่ศัตรูในเรือนการเงินครับต้องระมัดระวังครับ ดาวพุธมาจากภพพันธุกดุมภะและปัตตนิกดุมภะครับจะเป็นเช่นไร ไปรับชมตรงนี้กันเลยครับ เริ่มที่เรื่องการเงินกันเลยนะครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าการเงินที่ผ่านมาก็ต้องมีรายจ่ายเยอะแยะพอสมควรใช่ไหมครับ แต่ถามว่าช่วงที่ดาวราหูย้ายมานะครับในวันที่30มีนาแล้วก็อยู่ตรงนี้เป็น1ปีเต็มๆนะครับอันนี้บอกได้เลยนะครับว่าจะมีผลอยู่2ทางนะครับ ทางแรกนะครับแน่นอนครับโดยทั่วไปเรียกว่าราหูค้นทรัพย์ครับและดูสิครับมาจากเรือนวินาศด้วยนะครับตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีมุมนะครับที่จะมีรายจ่ายนะครับมากขึ้นอะไรแบบนี้นะแต่เราก็ต้องดูดาวพฤหัสบดีด้วยนะครับก็คือวันที่8เมษายนครับก็มีจ่ายอยู่ไม่กี่วันครับพอถึงวันที่8เมษายนครับดาวพฤหัสบดีก็มาทับลัคนานะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปทับลัคนาใครนะครับบอกเลยครับจะเป็นจุดที่จะสมหวังสำเร็จร่ำรวยมั่นคงครับ ดวงดีดวงเปิดฟ้าเปิดแล้วครับในรอบ12ปีเลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้เพราะฉะนั้นการที่ราหูมาค้นทรัพย์เนี่ยผมมองว่าก็มีให้จ่ายครับ นะ และแถมมีให้ได้ด้วย หรือเป็นจังหวะที่เราเนี่ยจะ ไม่ควรเก็บเป็นเงินสดครับเป็นช่วงจังหวะที่เราจะหมุนเงินครับเช่นเอาไปลงทุนต่อเอาไปขยับขยาย ได้เงินมาเอาไปแปรรูปไปซื้อทองซื้อกองทุนซื้อพันธบัตร ซื้อตึกซื้ออสังหาริมทรัพย์เก็บไว้อันนี้จะมั่นคงกว่าครับนะอันนี้ถ้าทำแบบนี้รับรองเงินทองก็มีให้ใช้มีให้จ่ายอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็ฝากไว้ด้วยครับอย่าไปใช้จ่ายอะไรเกินตัวนะครับ โดยเฉพาะช่วงไหนครับช่วงเดือนเมษานี่นะครับวันที่4เมษาถึง7มิถุนาครับและหนักๆก็คือ2พฤษภาถึง21พฤษภาครับนี่บอกช่วงเวลาชัดเจนละเอียดเลยครับเพราะช่วงนั้นดาวพุธไปเจอพระราหูในเรือนการเงินครับ จะมีเหตุให้เสียเงินเสียทอง มากหน่อยครับในช่วง2เดือนนี้นะครับก็จะมีเกี่ยวกับบ้านเห็นไหมพันธุคือบ้านรถที่ดินเนี่ยมีเกณฑ์จะเขาเรียกว่า รายจ่ายก็ได้นะครับแต่ผมดูแล้วเนี่ยดาวพฤหัสมาทับลัคนาแล้วเนี่ยมีเกณฑ์จะได้บ้านได้รถครับก็ได้ซื้อก็ได้เป็นหนี้ซื้อได้เลยนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาซื้อเลยครับเดือนเมษาเดือนพฤษภานะครับจัดได้เลยเหมาะอย่างยิ่งครับจะได้ไม่ต้องเสียเงิน ในเรื่องอื่นที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากการใช้เสียเงินตรงนั้นนะครับอันนี้บอกเคล็ดลับเลยนะครับจัดเลย2ปัตตานิกระดุมพระอีกแฟนหุ้นส่วนอันนี้เข้าข่ายอันนี้เขาเรียกโอนไวโอนไวครับ อาจจะโดนหลอกได้นะครับ ใครที่คิดว่า สาวๆจะมารักนี่ระวังเลยนะครับช่วงเมษาพฤษภานะครับเพราะว่า อาจจะโดนหลอกให้โอนแล้วเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุครับ นึกว่าจะรักเราที่ไหนได้ไม่รักครับหลอกโอนแล้วไปแล้วครับปิดมือถือหนีอะไรเงี้ยไม่ใช้หรืออย่าไปให้ใครยืมเงินหรือค้ำประกันใครครับในช่วงเมษาถึงมิถุนาครับอันนี้บอกเลยครับเพราะนั้นเรื่องการเงินจะมี2เดือนหลักๆนี้นะครับที่ต้องระมัดระวังให้ถึงขีดสุดครับ หรือจะทะเลาะกับแฟนแฟน ทำสร้างเรื่องมีปัญหาอย่าล้างอะไรกันไปก่อนนะครับ โอ้ได้หมดนะครับในช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นต้องทำไงครับระมัดระวังนะครับ2เดือนนี้นะของชาวลัคนาราศีมีนเมษากับ พฤษภาพอ7มิถุนาก็หลุดแล้วครับอ้าวสบายแล้วนะบอกเลยเพราะนั้นเรื่องการเงินเนี่ยบอกเลยว่าถ้าผ่าน2เดือนนี้ได้นะทั้งปีนี้รุ่งเรืองอย่างแน่นอนครับและร่ำรวยด้วยตั้งตัวได้เลยนะครับมั่นคง และเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับว่า ลัคนาราศีมีนเนี่ยดาวการเงินดีเด่นช่วงไหนรวมไปถึงโชคลาภด้วยนะครับจะลิงก์กันอยู่นะครับก็ติดตามชมในคลิปต่อไปได้เลยนะครับเราจะได้รู้ว่าจังหวะไหนจะมีเงินจังหวะไหนจะเสียเงินจะได้วางแผนการเงินได้เป็นอย่างดีแบบละเอียดขึ้นอีกครับ ในเรื่องการงานครับอันนี้โดดเด่นอย่างแน่นอนครับ มากถึงมากที่สุดด้วยนะครับเพราะดาวการงานคือดาวพฤหัสครับมาทับลัคนาเป็นเกษตราธิบดีโอ้โหใครตกงานมีเกณฑ์ได้งานนะครับใครทำธุรกิจอยู่ขยับขยาย ลงทุนเต็มที่เพราะต้องลงทุนอยู่แล้วเพราะอะไรดาวราหูมาค้นทรัพย์เงินมันต้องเอาไปลงทุนไปซื้อตึกไปซื้อออฟฟิศไปขยาย ไปจ้างคนเพิ่มเพื่อที่จะทำธุรกิจใหม่นะครับ แล้วฝากด้วยนะครับว่าการเงินเนี่ยที่ว่ามี2นัยยะใช่ไหมครับอีกนัยยะหนึ่งก็คือเราจะได้เงินจากพระราหูคืออะไรครับออนไลน์โซเชียลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศของมือสองครับ อันเนี้ยถ้าทำตามนี้นะชาวลัคนามีนได้เงินรัวๆเลยครับเพราะนั้นต้องดึงทุกๆอย่างดึงงานเราให้ไปอยู่ในโลกออนไลน์ให้ได้มากที่สุดให้ใช้เทคโนโลยีโซเชียลมาช่วยในการทำงานมากที่สุดครับแล้วเงินทองจะเข้าแล้วได้เป็นเทวีโชคด้วยยิ่งไปทำไปดีลติดต่อเกี่ยวกับผู้หญิงครับก็ได้เยอะแยะมากมายร่ำรวยเลยก็ว่าได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ตามนี้ทำแบบนี้เลยนะแล้วงานก็จะดีงานจะมั่นคงนะครับไปอีกโอ้โหเป็นตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้นะเพราะจุดนี้ดาวการงานโดดเด่นมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอดทนไว้นะครับฟังอยู่ตอนนี้ยังไม่ถึงหรอกแต่พอถึงวันที่8เมษายนไปแล้วจะดีมากครับแล้วก็ฝากไว้อีกนิดนึงครับแบบละเอียดนะครับวันที่22กรกฎาคมครับถึง2ธันวาคมครับดาวการงาน เดินถอยหลังพักองศาครับช่วงนั้นก็ต้องเอางานเก่าๆปัดมาทำนะครับแล้วจะดีนะครับหรือประคับประคองงานหน่อยแค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นถ้าให้ดีก็ลุยตั้งแต่ เมษาได้เลยครับจะดีมากๆครับนะเมษาพฤษภามิถุนาครับจัดเลยครับนะเพราะนั้นเรื่องงานโดดเด่นขยับขยายลงทุนทำแล้วดีมีกินมีใช้ร่ำรวยอย่างแน่นอนครับ มีความสุขขึ้นด้วยนะครับ ความรักนี่ก็ต้องบอกว่าผิดหวังโศกเศร้าโศกาอาดูรมาเยอะแล้วนะครับแห้วมาเยอะแล้วนะครับโอ้ไม่ต้องพูดแล้วนะครับแห้วตอนนี้ใช้คำว่า ผิดหวังดีกว่านะครับแต่พอพฤหัสมาทับลัคนาครับวันที่8เมษาไปแล้วมีเกณฑ์เจอคนถูกใจครับเจอเนื้อคู่ครับโอ้โหอันนี้ยินดีด้วยเลยนะครับ เพราะนั้นใครที่โสดมีเกณฑ์สละโสดใครมีแฟนแล้วนะครับแฟนความรักจะกลับมาสุขสมหวังดังใจหมาย เรียกว่า คืนดีกับแฟนเก่าได้อีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นเป็นจังหวะที่โดดเด่นมากๆเลยนะ รู้ตัวไว้เลยว่าความรักสดใสอย่างแน่นอนครับ ยินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้ เรื่องการเรียนกันบ้างครับก็แน่นอนครับดาวการเรียนก็ดาวพฤหัสเนี่ยครับมาทับลัคนาก็แปลว่าการเรียนสุขสดใสเรียนดีผลการเรียนดีสอบติดนะได้ครูบาอาจารย์ดีสอนและเข้าใจนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ครับหลังวันที่8 เมษายนไปแล้วครับ นะลุยเต็มที่ได้เลยครับจังหวะนี้นะยินดีด้วยนะครับกับเรื่องการเรียนการศึกษานะครับ โชคลาภบ้างครับโอ้โหโชคลาภดาวเสาร์ยังลอยอยู่นะครับในเรือนลาภะเป็นเกษตราธิบดีและอยู่ทั้งปีด้วย บวกกับดาวราหูเห็นไหมครับมาเป็นเทวีโชคในเรือนการเงินตั้งแต่30 มีนาเพราะนั้นโชคลาภมีครับมากน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงและเน้นไปเสี่ยงกับผู้หญิงนะครับแล้วซื้อช่วงค่ำๆช่วงกลางคืนซื้อกับคนมีอายุนะครับอันนี้จะดีมากๆเลยนะก็จะมีโชคมีลาภโอ้โหถูกหวยรวยเบอร์กันบ่อยๆเลยก็ว่าได้หรือทำอะไรเนี่ยถ้าไม่ได้หมายถึงการเสี่ยงโชคก็แปลว่าจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จมีคนช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้ มีโชคมีลาภมีเงินมีทองร่ำซ้ำร่ำรวยนั่นเองนะครับ สุขภาพก็ต้องบอกเลยครับปีที่ผ่านมานี่ป่วยเจ็บเป็นนู่นเป็นนี่เยอะแยะมากมายครับแต่หลัง8 เมษายนไปแล้วครับดาวพฤหัสดาวหมอครับ เรียกว่าทับลัคนาเราครับป่วยก็เจอหมอดีรักษาหายครับสุขภาพกลับมาแข็งแรงสดชื่นมีชีวิตชีวานะครับต้องหายเบื่อหายเจ็บหายเซ็งนะเพราะสัญลักษณ์เราคือปลาสองตัวว่ายน้ำสวนทางกันครับเราเป็นคนขึ้นขึ้นลงลงเบื่อเบื่ออยากอยากครับ เพราะฉะนั้นนะครับอยากจะฝากบอกเลยนะครับว่า ให้ ตั้งใจ เลิกคิดลบและคิดบวกครับประสบความสำเร็จสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างแน่นอนครับ ทีนี้เรามาเสริมดวงกันบ้างนะครับ แน่นอนครับดาวพฤหัสทับลัคนาครับไหว้เสด็จพ่อร5พระปางสมาธิทั้งหลายนะครับพระเศรษฐีนวโกฏนี่ยิ่งดีพระเสาร์อยู่เรือนลาภะครับไหว้พระเสาร์ทรงเสือหรือพญานาคนะครับ พระราหูอยู่เรือนการเงินครับเป็นเทวีโชคครับไหว้พระราหูทรงครุฑที่วัดเจ้าอามได้เลยนะครับตรงนี้ ทำบุญเยอะๆเลยนะครับช่วงนี้เพราะอะไรพระดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งบุญกุศลอยู่แล้วเร่งทำบุญเลยยิ่งทำบุญยิ่งหนุนดวงยิ่งเสริมดวงครับทำให้เราประสบความสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นบอกเลยนะครับว่ายินดีกับชาวลัคนาราศีมีนอย่างสุดจิตสุดใจครับ8 เมษายนดวงขึ้นมากทำอะไรจะมีมุมจะประสบความสำเร็จเฮงๆรวยๆปังปุริเย่แน่นอนครับ และนำไปใช้วางแผนชีวิตได้ด้วยครับและนี่คือบทสรุปคำทำนายโหราศาสตร์ในแบบอาจารย์เกตเทวาที่ชัดเจนครับ ถ้าท่านใดฟังแล้วถูกใจก็กดติดตามได้เลยนะครับ และอาจารย์ก็อยากจะฝากนะครับมีภาพเฉลิมดวงชะตาครับต้อนรับปีใหม่ครับนี่ครับเป็นของเราเองครับเพราะนั้นไม่เหมือนใครในโลกแน่นอนนะครับและมีไว้ดียังไงครับเพราะว่าคาถาบูชาดวงชะตานี้นะครับจะมีคาถาบูชาดวงชะตาและคาถาเงินล้านครับยิ่งสวดยิ่งมีมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับแล้วสีที่จะให้ไปนะครับเป็นพื้นหลังเนี่ยเป็นสีพารวยครับแต่ละคนไม่เหมือนกันครับให้สีอะไรไปใช้สีนั้นตลอดชีวิตได้เลยครับรวยแน่นอน3รู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงรู้ธาตุรู้ฤกษ์ครับนำไปสู่ความมั่นคงและบันทึกภาพอยู่ในโทรศัพท์มือถือด้วยนะครับและเวลาไปทำบุญที่วัดไหนนะเขียนแผ่นดวงแบบนี้ไปเลยนะครับแล้วยื่นไปทำแล้วนำไปทำบุญที่วัดนะรับรองครับจะสำเร็จผลเร็วขึ้นครับ และสุดท้ายครับนำไปปริ้นนะครับภาพนี้ไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ครับโอ้โหจะมีเทพเทวาอารักษ์ครับคุ้มครองตลอดเวลาดวงแข็งเลยครับ ดีขนาดนี้ครับบูชาเพียง199 บาทเพียงเท่านั้นครับทักมาในไลน์ได้เลยนะครับทักว่าสั่งภาพดวงครับจะทำและส่งให้ได้นะครับ และแน่นอนครับใครอยากดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาเป็นการส่วนตัวยินดีครับเพราะดูดวงแม่นๆต้องดูดาวพื้นดวง10ดวงบวกดาวจรอีก10ดวงครับ นะจะบอกได้หมดว่าจะได้อะไรเมื่อไหร่ที่ไหนอย่างไรจะแก้แบบไหนนะครับแล้วดูดวงกับอาจารย์เกตเทวาได้อะไรบ้างต้องทำเช่นไรไปรับชมตรงนี้ได้เลยนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจเปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับ เราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกบริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับ ครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน QR code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง 799 บาท เพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบ 10 ปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็แอดไลน์นี่ครับ @greattewa65 ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญครับ อย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับ ควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับ เรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับ มาดูเลยครับ เราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับ อาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็มาดูดวงกันได้เลยนะครับ และนี่ครับขั้นตอนการดูดวงแอดไลน์ @greattewa65 นะครับ แล้วก็แตะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะครับ ก็ไปอ่านกฎกติกาขั้นตอนการดูดวงให้ละเอียดเลยนะครับ เมื่อเข้าใจแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ที่ คำว่าจองคิวได้เลยนะครับ แล้วก็บอกเวลาที่สะดวกมาด้วยก็ได้นะครับ ว่าสะดวกช่วงไหน ถ้าอาจารย์สะดวกก็จะจัดให้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกก็จะบอกเวลาที่สะดวกให้นะครับ แล้วก็นัดคิวกันนะครับ แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกรทเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับอาจารย์เกรทเทวา